สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกคนเลยนะคะอ่ะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องใจแอนนะคะทีเด็ดมวยเจ็ดสี่เจ็ดนะคะพี่ๆคะก็วันนี้นะคะอยู่กันในศึกมวยไทยพลังใหม่นะคะวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เวทีราชดำเนินนะคะ ทุกคนคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะสี่ตัวเน้นๆนะคะที่จะให้ไปในวันนี้นะคะ ก็เริ่มกันที่คู่แรกของรายการเลยนะคะปะทะกันในพิกัดน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ ก็ทางด้านฝั่งแดงนะคะ เจ้าวันพิชิตนะคะ เจอกับทางด้านฝั่งน้ำเงินนะคะ เจ้าพิชัยลูกบ้านใหม่นะคะอ่ะสำหรับคู่นี้นะคะ ทุกคนคะออกชอบไปทางด้านฝั่งแดงนะคะ พี่ๆคะก็พี่ๆนะคะ ชอบตัวไหนเน้นตัวไหนรักตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะอ่ะมาต่อกันที่คู่ที่สองเลยนะคะ พี่ๆคะคู่ที่สองนะคะปะทะกันในพิกัดน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะคะ ก็ทางด้านเจ้าไม้แหลมพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เจอกับทางด้านเจ้าพญาไฟพุ่มพันธ์ม่วงนะคะ พี่ๆคะสำหรับสองตัวนี้นะคะ เจ้าสองตัวนี้นะคะ ออกชอบไปทางด้านฝั่งน้ำเงินนะคะ เจ้าพญาไฟนะคะ พี่ๆคะอ่ะต่อกันที่คู่ที่สามเลยนะคะ คู่ที่สามนะคะพิกัดน้ำหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะคะ เสือขาวสอฤมลนะคะ พี่ๆคะปะทะกับทางด้านเพชรพัทยาเพชรอิสระนะคะ พี่ๆคะก็สำหรับคู่นี้นะคะ ขอออกชอบไปทางด้านเสือขาวสอนฤมลนะคะอ่ะมาดูกันที่คู่เอกของรายการเลยนะคะ คู่เอกของรายการนะคะ สุรชัยสอสมหมายนะคะ เจอกับ
สันเพชรสอสละชีพนะคะะสำหรับคู่เอกนำรายการวันนี้นะคะ พี่ๆคะขอออกชอบไปทางด้านฝั่งแดงนะคะ สุรชัยสอสมหมายนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
ชอบตัวไหนเน้นตัวไหนรักตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ พี่ๆอยากจะรับชมการถ่ายทอดสดนะคะ ก็จิ้มลิงก์ไปที่หน้าช่องน้องได้เลยนะคะ หรือว่าจะปัดขวาหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะคะ จิ้มลิงก์มาที่ หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ก็ในกลุ่มก็มีทีเด็ดเด็ดๆให้พี่ๆเลยนะคะ ก็มีกลุ่มส่งราคาให้ยกต่อยกกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆคะสมัครครั้งเดียวนะคะ ดูได้ตลอดชีพนะคะ ฟังมวยหูได้ตลอดชีพเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากวงการมวยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ